Hilux Revo บทพิสูจน์แห่งความแกร่ง นะครับโหนี่ระดับสุลต่านมาเองเลยฮะดูครับ อะไรนะ U5 เหรอ
5U
5U Brembo นี่ดูนะครับเป็นรถส่งของนะครับรถขนผ้า แต่ระดับนี้ก็คือ น่าจะเหลือแล้วฮะดูทรงแล้ว <laughs> ดูหัวฉีดครับอาการควันดำ หัวฉีดตอนนี้นะฮะอาการคืออ้าวหกพินด้วย อาการควันออกขาวๆเทาๆนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน เป็นหัวฉีดของ Revo นะครับ iArt ปลั๊ก6 พินแบบนี้นะครับใหญ่ๆก็ตอนนี้ช่างกำลังทำการประกอบอยู่นะฮะ Revo iArt นะครับ อันนี้หัวฉีดดีเป็นอย่างนี้ เนี่ยครับมันจะดีเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเรามาดูหัวฉีดที่เสียนะครับสูบ3กับ4มาแล้วครับสูบที่มันเสีย ไม่ต้องเดาไม่ต้องเดาครับมันยืนยันด้วยท่อไหลกลับอยู่แล้วฮะ สังเกตนะครับมันกักแรงดันไม่อยู่เข็มหล่นเลยนะครับเข็มตัวนี้หล่น แต่ว่ามันฉีดทำงานนะครับแต่ว่า มันจะทำงานผิดเพี้ยน
ตายแล้วยกปกติ
แล้วนะครับสำหรับ Hilux Revo ตัว iArt นะครับเดี๋ยวลองเบิ้ลดูหน่อยดิ ส่งงานเลยนะฮะจากควันโชยๆมา เอาเบิ้ลดิพี่ แจ๋ว อันนี้เบิ้ลแล้วเหมือนไม่ได้เบิ้ลแล้วครับไม่มีควันเลย